สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ วันนี้เราได้มางานพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล พระกริ่งของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา พระกริ่งรุ่นนี้ ชื่อว่าพระกริ่ง มหา มงคลมหาเศรษฐีซึ่งเป็นพระกริ่งที่ได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมอย่างมาก พระกริ่งมงคล มหาเศรษฐี ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยแล้วโดยหลวงพ่อทองพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผมได้เก็บภาพบรรยากาศพิธีบวงสรวงพิธีพุทธาเทวาภิเษก พิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทอง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศพิธีพุทธาเทวาภิเษกกันเลยครับ
ทุสานาโหตุสามาเนหิสัพพมาสหทัสสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ติสากัตโนทังเขตยะปุรังกานุตาโยเวรปริจาอันโยในปิทัตโยในหิปะโยในหูอาโคสังภวสาโสกปะโนปังสีปฏิทีสาโคสังภวสาโสกปะโนปังสีปะยะยาโคสังภวสาโสกปะโนปังสีปะชุอุโคสังภวสาโสกปะโนปังสีปะสุจิหิยุวินโทสัตติเวทังจัตตัตโตยินะปะโอโคสิปัสสิเอโกนิสาหโกอิติสัมโมธัมทาวกปะโตขา วัสสติวาคปโตปุณังสานุภวเตสังสัตุลสามะตัมไรปุโรสานุตาตุวิกโรโต พระสุโนปันสัมนรัจจาพุทโธสัมมาสัมหังระอาวากาภาโสติ เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายปหุลีกตายยานีกตายวัตุกตายอนุปิตายปริปิตายสุตมารัตายอิเมเอกาสถา ทิสังสาปาติกังขาสตเมเอกาสตาสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทตินปาปกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสาทิวาวิสังวาสัทธังวาธรรมติสุวตัง จิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปติสติอสัมมุระโหกาลังกโรติอุตริงอปฏิวิชันโตพระมโนภูปโปโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุลีกตายยานีกตายวัตุกตายอนุปิตายปริปิตายสุตมารัตายอิเมเอกาสถา นิสังสาปฏิกังขาติอิตมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ นะโมเมสัพพุทธานังอุปันนานังมเหสุนังตันหังกโรมหาวิโรเมตังกโรมหายโสตรนังกโรโลกอิโตทีปังกโรสุติงกโรโกนทัญโยตนะปาโมโข มังคโรปุริส
นี่คือความเชื่อถือของหลวงพ่อทอง ท่านได้ผ่านการปลุกเสก พระกริ่ง มงคลมหาเศรษฐี
ภะคะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะ อทุตรสัตมังคลานุภาเวนะชัพพานารังคียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชา นุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะญายธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมคานุภาเวนะอัตถสมาปัตติยานุภาเวนะชรพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณา นุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนัตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปัตถวตุกโทมนัสสุปายาสา วินาศสันตุสัพพอันตรายาปิวินาศสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหัง โหตุสัตวัสเชเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะปะตวนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขตาเทวตาสัทธาตุมเห อนุรักขันตุ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทธุรัตนังพุทธสมังนาติตสมาโสติภวันตุเต ยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทธุรัตนังธัมมสมังนาติตสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังพุทธุรัตนังสังฆสมังนาติตสมาโสติภวันตุเตยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนัง ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัสสะคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขสัตตสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหรัตถามุทามิพุติงปุญจมานาอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนปีจาอวิรุณิจัตตานิพันติทีรายถายัมปฏิโพอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาภวจิโตสัพพเวรมติกันโต ยะถาภูโตจะนิพุโต สาธุ ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหติจยสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะปนิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโน สุมุหุโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรปันตเถปทักขิเน จาริโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังเอาแล้วข้าปลอดภัยรวยๆเฮงๆมี
พระกิ่ง กี่นิ้วฮะ
พระกิ่งหน้าตัก 39 นิ้วครับ
39 นิ้วหล่อเมื่อไหร่
หล่อด้วยทองเหลืองเมื่อ เมื่อวันที่ 28 มีนาครับ
อืมฮะ องค์นี้ถวายหลวงพ่อ
ใช่ครับ ถวายหลวงพ่อ
องค์นี้งบประมาณที่ทำ
200,000 บาทครับ
200,000 บาทนะทำไมถึงสร้างพระกริ่งถวายหลวงพ่อ
เพราะว่าก็คือปกติ คือผมชอบสร้างพระใหญ่เพื่อคนสักการะบูชาอยู่แล้วครับ
อืม
คือเป็นการทำเกือบทุกปีแหละครับ ถ้าปีไหนมีสตังค์ก็ทำ
อืม อืม
อย่างเหมือนเมื่อปีที่แล้วก็ทำพระจักรพรรดิไปองค์หนึ่ง
อ๋อ
ครับ
พระกริ่งเนี่ยเป็นพระไพสัชยกุรุประภาซึ่งเขาว่าเป็นพระหมอ
ถูกต้องครับ
พระหมอนี่ เรา มีคติความเชื่อยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรค
ใช่ครับ คือ
อืม
ตามตำราโบราณเขาว่าพระกิ่งเนี่ย
อืม
สามารถอาราธนาทำน้ำมนต์รักษาโรคได้
อืม
เพราะว่าทั้งเนื้อหาชนวนมวลสารและแผ่นยันต์
อืม
ทุกอย่างเนี่ย คือมีความเชื่อว่าสามารถที่จะรักษาโรค
อืม
แล้วก็รักษาทางด้านเกี่ยวกับจิตใจ
อืมอืมแล้วยุคนี้ก็เข้าด้วยเข้ากับบรรยากาศด้วยเพราะมี
ใช่ครับยุคนี้คือเป็นยุคของ
โรคระบาดมีอะไรด้วยนะ
ใช่ครับ เป็นยุคของ
อืม
โรคระบาดนะครับ
อ๋อก็เลยคิดว่าอยากจะทำพระกริ่ง
อยาก ครับ อยากจะทำพระกริ่ง
ทำรุ่นเนี้ย องค์ใหญ่หนึ่งองค์
องค์ใหญ่หนึ่งองค์
แล้วก็มีองค์เล็กๆด้วย
ใช่ครับ
ชื่อรุ่นอะไรฮะ
ชื่อรุ่นมงคลมหาเศรษฐีครับ ตามป้ายเลยฮะ
มงคลมหาเศรษฐีนะครับนะมีเนื้ออะไรบ้างที่เราทำ
มีเนื้อทองคำ
อืม
มีเนื้อนวะเต็มสูตร
ครับ
เนื้อเงิน
อืม
เนื้อเหล็กน้ำพี
อืม
เนื้อเมฆสิทธิ์
ครับ
มหาชนวน
ฮะ
และอัปปาก้า
อืม
แล้วก็เนื้อนวะดินไทยนะครับ
อืมเห็นว่ารุ่นนี้สร้างจำนวนน้อยมาก
สร้างน้อยมากครับ
ทำไมถึงสร้างน้อย
เพราะว่าคือต้องการ
อืม
คือว่าการสร้างจำนวนมากๆ คือหนึ่ง
อืม
ผมไม่มีเวลาที่จะ QC ทุกองค์ครับ
อืมฮะไม่มีเวลาที่จะ QC ทุกองค์
ครับ
นะแล้วก็อยากจะสร้างให้ เท่าที่คนที่อยากจะได้
ครับ
นะถ้าเยอะเกินไปมันจะ
คือ ไม่มีคุณภาพ
ไม่มีคุณภาพ
คือว่าสร้างน้อยแต่เน้นคุณภาพดีกว่าครับ
เน้นคุณภาพ
คือผมใส่ใจทุกรายละเอียดครับ
อืมฮะฮะเนื้อ ชนวนเห็นว่ามีชนวนมวลสารแผ่นจานของที่ไหนบ้างที่นำมา
ครับ แผ่นจานก็หลักๆก็คือแผ่นจานของหลวงพ่อนี่แหละครับ
ของหลวงพ่อทอง
ใช่ครับแล้วก็
อืม
แผ่นจานจากเกจิคณาจารย์ต่างๆ ที่บรรดาพวกครูบาอาจารย์และรุ่นพี่ที่ผมเคารพนับถือ ท่านมอบให้มา
ทำไมอยากจะสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อทอง
คืออันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก
ใช่
หนึ่งก็คือนามท่านเป็นมงคลอยู่แล้วล่ะ
คือนามท่านเป็นมงคลครับ แล้วก็ประกอบกับว่า
อืม
เมื่อก่อนผมจัดงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ก็นิมนต์ท่านมาตลอดนะครับ
อืม อ๋อ
ถ้าท่านว่างนะครับแล้วด้วยความที่ว่า
อ๋อ
คือท่านเป็นพระที่เมตตาและอัธยาศัยดีครับ
อืม ฮะฮะจริงๆท่านก็เมตตาก็เป็นพิเศษอยู่แล้วด้วย
อ๋อก็เมตตาสำหรับทุกคนนะครับไม่ใช่ผมพิเศษนะ
<laughs> อ๋อเหรอ เคยมีวัตถุมงคลของท่านอยู่ในครอบครองไหมฮะ
มีครับมีเหรียญรุ่นแรก
มี อ๋อ
มีเหรียญหล่อเจ้าสัว
อ๋อฮะ
ครับ
อ๋อเหรียญหล่อเจ้าสัวมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านบ้างไหมฮะ
ใช่ครับ อ๋อก็มีนะครับตั้งแต่ได้วัตถุมงคล
อืม
คือได้เหรียญรุ่นแรกมา
ครับ
คือครั้งแรกรู้จักท่านที่วัดพุทธบาทเขายายหอม
ครับ
ท่านยังอยู่ชัยภูมิอยู่
อืม
คือผมบูชาเหรียญรุ่นแรกมา
อืม
รู้สึกว่าสมัยนั้นรู้สึกจะเลข359
อืม
เป็นเนื้อทองแดงนะครับเมื่อก่อนนี้แพงมาก
ครับ ครับ
บูชามาตก 3,000
อืม
แล้วทีนี้ ผมไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ
แล้วก็ ซื้อใต้ดิน
ครับ
ปรากฏว่าหวยงวดนั้นออกตรงๆเลยครับ359
โอ้ออกตรงๆเลย
ก็เลยมีงบที่จะแบบเก็บวัตถุมงคลของท่านอีก
นะ อืม
หลังจากนั้นก็เลยตามเก็บมาเรื่อยๆ
อ๋อเขาบอกว่าหลวงพ่อทองเนี่ยจะเป็นเกจิแนวหน้าเพราะว่าได้มี นะมีวิชาของหลวงพ่อคูณด้วย คิดว่าหลวงพ่อทองจะเป็นเกจิที่ดังในระดับ ที่เขาเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ไหม
ท่านเป็นอยู่แล้วครับ
ท่านเป็นอยู่แล้วท่านดังอยู่แล้ว
ครับ ท่านดังอยู่แล้วครับ
อ๋อฮะแล้ววัตถุมงคลท่านเดี๋ยวจะต้องมีการขออนุญาตจัดสร้างเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเยอะนะครับ
มีเยอะแล้ว
ครับผม
อ๋อฮะแนะนำคนที่สะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อทองหน่อยว่า นะจะสะสมยังไงดีฮะ
ก็คือเลือกที่ชอบ
อืม
และเลือกที่ใช่ครับ
อืม
คือเก็บให้พอประมาณครับไม่ให้เดือดร้อน
อืม ครับ
ครับ
อืมขอบคุณคุณก๊อฟครับ
ครับผมสวัสดีครับ